อ้าวญาติโยม <laughs> อ่าวันนี้วันนี้วันพระนะปกติจะเป็นวันหยุด
ค่ะ
แต่ตั้งแต่เช้ามานี่มะเร็งมาหลายเจ้า มะเร็งมาหลายเจ้าแล้วก็โรคหัวใจก็มาหลายเจ้า นี่มามาสดสดร้อนๆเลย แล้วก็ บอกชื่อหน่อยชื่ออะไร
ชื่อธัญพรอินจรค่ะ
อ่าอยู่ที่ตำบลอะไร
บ้านบ้านเกิดหนูก็อยู่ท่าปลา
ท่าปลา
ค่ะ
อำเภอท่าปลานะ
ค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์ <coughs> เบอร์โทรเบอร์อะไรนะ
ค่ะ เบอร์โทร
อาทิตย์บอกก็ได้ทิตย์เบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์อะไร
ศูนย์แปดสอง
อ่าแล้วก็พูดไปเลย
สองสองหกสองเก้าสามศูนย์
อ่าจ้ะ อ่าทีนี้หมอไปตรวจที่โรงพยาบาลไหนหมอระบุว่าเป็นมะเร็งตับแล้วเนี่ย
ก็ที่ศูนย์มะเร็งค่ะ
ที่ไหน
ซอยอารีกรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพศูนย์มะเร็ง
แต่ว่าหนูรักษาสองโรงพยาบาลเลย มีโรงพยาบาล โรงพยาบาลบางประกอบแปดส่งตัวไปค่ะ
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ คือคือโรคมะเร็งตับเนี่ยนะโยมนะ โรคมะเร็งตับเนี่ยโยมไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกนะทางโรงพยาบาลนะนะโรงพยาบาลเนี่ย ยอดรักสายยันพนาลิติกายก้านแก้วสลันยูเป็นเหมือนเหมือนโยมเป็นนี่แหละ นะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่โอ้อายุยังน้อยอยู่เลย นะก็คือเป็นเหมือนโยมนี่แหละ รักษาหมดเงินไปหลายแสนขีดฉีดยาเข็มละสองแสน กินยาหมดไปหลายล้านสรพงษ์ชาตรีมะเร็งปอดนี่ใช้เงินมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นโรคนี้ ใช้ยาแผนปัจจุบันรักษาไม่หาย แต่ถ้ายาหลวงพ่อนะกินเข้าไปกินเข้าไป ไม่กี่วันเดี๋ยวท้องก็ยุบแหละ นะท้องก็ยุบยิ่งเราไม่มีเบาหวานและอายุยังน้อยเนี่ย หายร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะ
อ้าวหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดหวังที่มาที่นี่นะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเบอร์โทรที่ให้ไปตะกี้เนี่ยถ้าใครโทรไปถามและให้รายละเอียดด้วยนะ
ค่ะ
อ่าถ้าหายก็บอกว่าหายถ้าบอกไม่หายก็บอกไม่หายอ่าแล้วโยมนะวันนี้นะได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนอ่าลองเลิกพุงให้ดูหน่อยดินะ อ่าเออ <laughs> อ่าอ่าพุงไงพุงเฉยๆเออเออนี่นี่เอาขึ้นเอาขึ้นสูงๆหน่อย เนี่ยโยมอ่าพุงใหญ่อย่างกาจะคลอดลูกเลย
ใช่ค่ะ
อ่าบางทีโยมอาจจะต้องไปดึงน้ำออกอีกทีหนึ่งหลังจากดึงน้ำออกอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นอีกแล้วถ้ากินยาหลวงพ่อนะ
ใช่ ค่ะเขานัดวันที่สิบสี่นี้เจาะนะ
อ่าอ่าให้ไปดึงน้ำอีกทีหนึ่งแต่ถ้าโชคดี ถ้าหนูโชคดีก็กินยามันก็ไม่ขึ้นอีกอ่ะมันก็จะยุบลงไป
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็อาการรักษามาแบบนั้นนะแล้วก็ได้ผลแล้วอ่าแล้วทิศไปดูคลิปไงถึงถึงถึงมาที่นี่
ใช่ครับ
เออเออโชคดีแล้ว
ตอบครับดูหลายรอบครับเลยครับ
อ่า TikTok อ่า TikTok ไอ้ดูลายที่เป็นมะเร็งตับด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออนั่นแหละนั่นแหละเขากิน
ที่ผู้ชายใส่เสื้อลายร่องอ่ะ
อ่านั่นแหละเขากิน
ก็เป็นโรคเดียวกันแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาล
อ่าเขากินแค่สองวันเขายุบหมดเลยนะเออเออแต่ว่านั่นแหละนี่ก็เหมือนกันไอ้โน้นหนักกว่านี้อีกนะ เพราะฉะนั้นก็ขยันกินยาจะได้อยู่กับลูกกับผัวอยู่กับอะไรมีลูกกี่คนเนี่ย
สอง
สองคนอ่า แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะหนูนะ คนเป็นโรคเนี่ยเขาเรียกว่า พญามัจจุราชได้เขียนจดหมายมาบอกเรา ว่าคนเราเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหายแล้วเนี่ยเอาสังขารของเราเนี่ยบำเพ็ญบารมีบ้าง สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะอ่าถ้าหายถ้าหนูหายก็อ่าถ้าหนูอยากหายไวก็บนพ่อแก่ซะ นะถ้าหายแล้วจะปฏิบัติธรรมให้สักเจ็ดวันเก้าวัน หรือก็จะ บำเพ็ญอะไรก็ได้นะ อ่าอ่าให้เจ้ากรรมนายเวรนะเข้าใจนะอ้าวงั้นแค่นี้แหละขอบใจมากจ้ะ